พีโก้
ปีโก้
โกโก้เข้มของคนเมืองเพชร
โกโก้เข้ม ของคนเมืองเพชร
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์ป๊อบ
สวัสดีครับ อยู่ในมือผมนี่นะครับ ภูมิใจมากๆ เพราะนี่คือ ผงโกโก้ ผงคาคาว
ครับ
ฝีมือคนไทย เราไม่ได้นำเข้าจากที่ไหนมา เราให้คนไทยปลูก และเราก็มาแปรรูปนะครับ นี่คือสินค้าเรือธงสองตัวของคนไทย และที่ขึ้นด้วยคำว่า พีโก้ โกโก้เข้มของคนเพชรบุรี จริงๆแล้วเนี่ยโกโก้เป็น ของที่เป็นสมบัติของประเทศไทยนะพี่ อยากจะให้อยากจะให้คนไทยเนี่ยหันมากินโกโก้ไทย
ใช่ครับ
แต่ที่ต้องขึ้น อี พี เป็นแบบนี้เพราะว่าผมอยู่กับหนุ่มเมืองเพชร <laughs> สวัสดีครับพี่ไพรัตน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้พี่ไพรัตน์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมไพรัตน์ทองจึงครับอยู่ชะอำเพชรบุรีครับ
นี่ครับ นี่คือ ตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่มพีโก้นะครับ เมื่อกี้เราเปิดคลิปด้วยตัว powder นะครับ การเดินทางของโกโก้เนี่ยนะครับ ปีนี้คือปีที่สิบพอดีพี่ ปัญหาสำคัญสำคัญก็คือ การจะกินโกโก้เนี่ยมันลำบาก มันต้องมีน้ำร้อน มันต้องใส่ครีมเทียม ต้องใส่น้ำตาล ใส่นมข้นอะไร สารพัด แต่ถามว่าคนกินไหม คนก็กิน ไอ้แบบเนี้ย ไอ้แบบเก่าเนี่ย แบบโกโก้ powder แล้วก็ผง cacao เนี่ย ก็ยังเป็นที่นิยมนะของตลาดอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ย อาจารย์ป๊อปนะครับ คิดวิธีทำให้การดื่มโกโก้หรือดื่มช็อกโกแลตง่ายขึ้น โดยการเอาทั้งสองอย่างนะครับ บรรจุลงขวดเลย เป็น พีโก้โกโก้แท้ช็อกโกแลตแท้พร้อมดื่มนะครับ วางกระจายทั่วประเทศนะครับ ก็ตรงกับปีใหม่พอดี ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้นะครับอ่าตรงกับตรุษจีนพอดีนะครับพีโก้ของเราก็จะล้นวางทั่วประเทศนะครับ เริ่มจังหวัดที่หนึ่งคือจังหวัดเพชรบุรี ต้องเลือกจังหวัดที่มันดีที่สุดก่อนพี่เพราะเพชร เพชรนี่มันแพงเพชรนี่มันแข็งแกร่ง
ใช่
เราก็เลยเลือกหาดแรกก็คือหาดเพชรบุรีนะครับ ด้านหลังเป็นรถพีโก้นะครับ ที่เพชรบุรีเนี่ย จะมีมาวิ่งประมาณ สามสี่ คัน เดี๋ยว ทัพชุมพรก็จะขึ้นมาเสริมนะครับ เราจะมาปูพรมที่เพชรบุรีเกี่ยวกับเครื่องดื่มพีโก้ทั้งหมดเลยนะครับ พี่ไพรัตน์เป็น ตัวแทนจำหน่ายหลักแต่เพียงผู้เดียวนะ คือวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ เห็นโอกาสแล้วอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่ออาจารย์ป๊อปไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้คือจะต้องติดต่อพี่ไพรัตน์ถ้าอยากจะขายเครื่องดื่มช็อกโกแลตแท้ ทุกขวด คือการช่วยเหลือเกษตรกรไทยช่วยเหลือสังคมไทยเขาจะต้องติดต่อพี่ไพรัตน์เบอร์อะไร
เบอร์โทรศัพท์ผมก็ศูนย์แปดเจ็ดแปดสองสามสี่สองห้าสี่ครับ ที่ข้างรถเลยครับ
อ่าเอาใหม่ศูนย์แปดเจ็ด แปดสองสาม
แปดสองสามสี่สอง
สี่สองห้าสี่
ห้าสี่ครับ
อ่าอันนี้อันนี้คือถ้าดูที่ที่รถนะมันก็จะมีเบอร์โทร
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี ด้านล่างผมก็จะใส่เป็นซับไตเติลไว้อ่านนะครับสำหรับ คนที่อยู่ในเขต เพชรบุรีทั้งหมด
ครับ
เพชรบุรีเนี่ยพี่มีทั้งหมดกี่อำเภอโดยประมาณ
มีแปดอำเภอครับ
แปดอำเภอเนาะ
ครับ
แล้วก็ เราจะไปอำเภอไหนกันก่อน
อ่า
วางแผน
คือผมได้อำเภอหัวหินด้วย
หัวหินด้วย
ครับหัวหิน
นะครับอำเภอหัวหินด้วย
ผมจะไปอำเภอหัวหินอำเภอชะอำอำเภอท่ายางก่อน
อ่าหัวหินชะอำท่ายางเนี่ยเราต้องเจอก่อน
ครับ ครับ
นะครับ แม่ไอเราเนี่ย real time
ครับ
คือกำลังนั่งคุย อี พี ไปก็
ใช่
มีรถแห่มาก็อย่าไปซีเรียสนะครับอันนี้คือ ให้ให้เห็นว่า เราเนี่ย ทำตลาดเรื่องของพีโก้เนี่ย เปิดตัวที่เพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดแรกเลยนะครับ เดี๋ยวคนก็จะถามว่าอ้าว แล้วจังหวัดอื่นๆล่ะมีตัวแทนหรือยัง ลำดับหนึ่งเนี่ยเพชรบุรีนะครับคนบ้าดีเดือดคือพอผมเปิดเปิดคลิปปุ๊บ พี่ไปได้เป็นคนแรกนะยกหูโทร ผมร่วมทุนกับอาจารย์ด้วยนะครับเราก็เลยมี
ครับ
อี พี แล้วก็เพชรบุรีนะครับแล้วก็จังหวัดที่สองก็คือพอเพชรบุรีปุ๊บก็จะไปประจวบนะครับเสร็จจากประจวบเสร็จจังหวัดที่สามก็จะไปที่ระนองนะ ของประจวบเนี่ยพี่ส้มนะอันนี้คือ อี พี นี้ผมก็เป็นการเปิดตัวพีโก้พร้อมดื่มนะครับของพี่ส้ม อันนี้คือต้องขอบคุณพี่ส้มนะที่สนับสนุนผมนะครับแล้วก็จังหวัดที่สามก็จะเป็นระนองพี่แหม่มน้องปอนอันนี้อ่าแม่ลูกสองคนที่เป็นตัวแทนของจังหวัดระนอง แล้วก็อาจะเป็นของสุราษฎร์นะครับ ตอนนี้ของสุราษฎร์โหยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ต้องอาจจะต้องเพิ่มตัวแทนของของของสุราษฎร์นะครับแต่ว่ามีแล้วนะครับแต่พี่เขาไม่รู้จะทำงานจริงจังหรือเปล่าแล้วก็ ถอนหุ้นไปบางส่วน ผมก็เลยคิดว่าสุราษฎร์เนี่ยคงต้องมีตัวแทนเพิ่มขึ้นมาแน่ๆนะแล้วก็พัทลุงพี่สาว อ่านะครับกระบี่ตอนนี้นี่พูดถึงตัวแทน กระบี่มีพี่สมพร อันนี้คือคนที่ให้การสนับสนุนผมจริงๆนะครับแล้วก็มีกาญจนบุรีมีคุณนัทกับกับ แฟนของคุณนัทนะครับแล้วก็มี
สุพรรณ
สุพรรณ มีพี่ณนะครับที่อยู่สุพรรณอีกหนึ่งคน แล้วก็มีเชียงใหม่แม่เลี้ยงอ้วน
ครับ
นะครับแต่ว่าแม่เลี้ยงอ้วนคงจะไม่มีเวลาทำแล้วว่าตัวแกเองเนี่ยอยู่แต่แกอยากจะช่วยผมอะแกบอกว่าเออ รวมๆไว้ก่อนเพราะพี่อยู่กรุงเทพ เนี่ยนี่คือตัวแทนทั้งหมดที่สนับสนุนผมนะครับแล้วก็ มีอีกสองจังหวัดที่ เกือบจะได้ ร่วมงานกันก็คือจังหวัดเลยจังหวัดเลยตอนนี้เราก็ว่างนะครับแล้วก็โคราชสองจังหวัดที่ คาดว่าจะร่วมแต่เขาไม่ร่วมงานพอเขาไม่ร่วมงานเราก็เลยต้องปล่อยให้จังหวัด ภาคอีสานจริงๆแล้วโซนภาคอีสานไม่มีเลย
ไม่มี
<laughs> ยังไม่มีเลย
ครับ
นะครับก็เป็นก็เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับ เครื่องดื่มโกโก้ พี่ไพรัตน์ว่าโกโก้เนี่ยมันทานยากไหม
ไม่ยากครับ
สมมุติว่าวันนี้เรามีเด็ก มีลูกเล็กๆมา ระหว่าง ระหว่างเครื่องดื่มอื่นๆเครื่องดื่มน้ำสีอื่นๆอาจจะเป็นชาหรืออาจจะเป็นกาแฟ พี่ว่า ถ้าพี่มีลูกมีหลานพี่จะให้ลูกให้หลานกินไหม
ให้ทานโกโก้
เอ่อเพราะว่าโกโก้เนี่ยมันมีในเรื่องของการช่วยเรื่องของสมองด้วย
ใช่
นะครับที่สำคัญคือ เราปลูกเองได้พี่
ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องที่ใหญ่มากเลย การแก้ปัญหาเศรษฐกิจหรือแก้ปัญหาค่าเงินอะไรก็แล้วแต่นะผมบอกเลยว่าเรื่องที่ง่ายก็คือ เราต้องทำแบบ ประเทศจีนนะตอนนี้ เขากินใช้ของที่อยู่ในประเทศตัวเองมากที่สุด มันเลยกลับมาฟื้นได้คนไทยก็เหมือนกันนะครับ ผมอยากให้คนไทยเนี่ยลดการนำเข้าแล้วก็มีจิตใจที่ภูมิใจในความเป็นประเทศไทย เกาหลีเขายังภูมิใจในการทำ กิมจิ ผักกาดดองบ้านเราก็มี
ครับ
แต่พอมันเป็นคำว่าเกาหลี สื่อที่มัน เขาเรียกว่าทำให้คนมัน มอมเมาประชาชนเนี่ยไอเด็กวัยรุ่นหลังๆมันไม่กินแล้วนะผักกาดดองนะพี่มันกินกิมจิ
ใช่
อันเดียวกันนะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันแต่พอบอกผักกาดดองปุ๊บเอ้าไม่ทันสมัยเด็กก็แห่ไปกินกิมจิแล้วก็ไปชอบชอบ อะไรนะเจเทวอนอะไรของเนี่ยคือ กูจะวอนอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละ
คล้ายๆกับเฟรนช์ฟราย
เออเฟรนช์ฟราย
มันมันทอด
มันทอด ถ้าเป็นแบบไอ้มันปิ้งแบบเราไม่ได้
ใช่
ต้องเป็นมันญี่ปุ่น
ใช่
นี่คือการทำลายเศรษฐกิจง่ายๆเลยคือทำลายผ่านลูกหลานเรา ฉะนั้นแล้วเนี่ย บางครั้งเครื่องดื่มบางตัวนะไม่มีประโยชน์เลยมีกลิ่น มีน้ำตาล
ใช่
แล้วน้ำตาลเยอะด้วย
ใช่
แล้วอยู่ในตู้แช่แล้วเด็กกินแล้วเป็นโรคอ้วนเป็นเบาหวานป่วยหมอก็ไม่ว่างงานเขาเยอะแต่วันเนี้ย เราทำกลับกันสวนทางทุกอย่างครับ โกโก้ปลูกด้วยคนไทย แปรรูปโดยคนไทยนะครับ อยากให้ ประชากรไทยเนี่ยช่วยกันดื่มพีโก้โกโก้พร้อมดื่มนะครับสินค้าตัวนี้เนี่ยผมบุก บุกมาเป็นปีที่สามผมทำพร้อมดื่มครั้งแรกนะพี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่มันก็ไม่ได้โตเพราะว่ายุคนั้นเนี่ย ระบบ TikTok มันยังไม่เฟื่องฟูนะครับ
ครับ
แล้วก็ยืนระยะก็เรียกว่ายืนให้เขาต่อย คือทำขาดทุนนะ พีโก้เนี่ยทำขาดทุนนะพี่ คือว่าเราไม่มีโรงงานของเราเอง เราก็ต้องทำให้สินค้าเรามีชื่อก่อน ปีหกหกทั้งปีเลยพี่ขาดทุน บางคนว่าเอาแล้วไปไม่รอดแล้ว พอปีหกเจ็ดเริ่มศักราชใหม่ ผมก็ได้ partner นะครับ มาเป็นพี่ไพรัตน์ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ทั้ง เจ็ดแปด คนที่ผมกล่าวไปนะครับ
ครับ
ขอบคุณจริงๆที่ มั่นใจในตัวผม ขอบคุณจริงๆที่ ร่วมสร้าง พีโก้ด้วยกัน คือลำพังผมคนเดียวอ่ะ ผม มาไม่ถึงจุดนี้หรอกพี่ ต้อง
ครับ
ขอบคุณพี่ไพรัตน์มากนะครับ ที่ ที่เหมือนว่า ให้ผมมีโอกาสได้เป็นน้องชายของพี่ไพรัตน์มีพี่อยู่เพชรบุรีหนึ่งคนนะครับ และนี่ก็คือ ความมั่งคั่งของคนไทยนะ ผมถือว่าโกโก้พร้อมดื่มทุกขวดเนี่ยผมภูมิใจมากเพราะว่า ผมผลิตที่ประเทศไทย ผมไม่ได้นำเข้ามาจากไหน แต่ผมคิดย้อนกลับกันไปเลยว่า โกโก้ของกูเนี่ย กูจะไปขายเกาหลีมั่ง กูจะไปขายจีนมั่ง กูจะเอาของกูนี่แหละไปขายต่างประเทศมั่ง ไม่ใช่นำเข้า ใครจะภูมิใจกับการได้ใช้ของนอกเรื่องของเขา แต่ผมและพี่ไพรัตน์หัวใจเดียวกัน
ครับ
ภูมิใจที่ได้ทำอะไรเพื่อคนไทยพี่
ถูกต้องครับ
วันนี้ผมกับพี่ไพรัตน์เดินมาครึ่งทางแล้ว เวลาที่เหลือคือเราเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกร ว่า มันมีทางออกนะ ปลูกโกโก้มีทางออก ทำไมพี่ไพรัตน์ถึงมา ตัดสินใจอะไรที่มาร่วมกับผมนะ อะไรที่เป็นตัว มีแต่คนบอกมึงบ้าไหม มึงเอาเงินไปให้เขาอ่ะ เออ อะไร
จุดเริ่มต้นของผมก็คือ ผมปลูกโกโก้ไว้ สองพันกว่าต้น ยี่สิบกว่าไร่
ครับ
ทีเนี้ยก็มองดูแล้วว่าถ้าบริษัทปล่อยไม่ไม่รับซื้อ ผมจะหันไปทางไหน ผมเห็นอาจารย์ป๊อป
ครับ
ผมก็ติดตามอาจารย์ป๊อปดูคลิปย้อนหลังคลิปเก่าๆ
ครับ
ผมก็ยังมีความหวัง
ครับ
ว่าโกโก้ของผมเนี่ยขายอาจารย์ป๊อปได้แต่มาทุกวันเนี้ยผมคิดเปลี่ยน
ครับ ครับ
ผมจะแปรรูป
อืม
ผมไปเรียนรู้กับอาจารย์ป๊อปมาที่เรียนรู้มาแปดอย่าง
ครับ ง่ายไหม ง่ายไหม
ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
ง่ายมาก
อ่ะพี่เรียนกันมาประมาณ พี่เรียนวันที่รุ่นที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบธันวาปีปีปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณเดือนเดือนกว่าๆ จริงๆแล้วมันมีแค่ แปดคำเอง จำได้ไหม
จำได้ครับ
นั่นแหละมาอะไรบ้าง
แกะหมัก
แกะหมัก
ตาก
ตากอบ อันนี้ภาคเช้านะ แล้วช่วงบ่ายบด
นิบ
ช็อกโกแลต
นิบเนย
นิบเนย อ่า
ช็อกโกแลตพาวเดอร์
ช็อกโกแลต powder
ครับ
มีแค่แปดคำเอง
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าเรื่องมาก คือถ้าเราไปมีหลักการวิธีการเยอะ ไม่ได้ทำ
ใช่
ของผมทำง่ายแล้วถ้าไม่มีผมอยู่พี่ทำได้ไหม
ได้ครับ
เห็นไหม วิธีแก้ปัญหาโกโก้มันง่าย แต่เราไม่ทำแล้วเราก็โทษ เกษตรกรหลายคนชอบพูดว่า ไม่มีที่ขาย ไม่มีที่ขาย ผมกับพี่ไพรัตน์ทำต่างกันทุกคน กูสร้างที่ขายแม่งเลย
ใช่
กูสร้างที่ขายแม่งเลย แล้ว ได้สิอาจารย์ทำผงโกโก้ของตัวเอง บางคนจะซื้อกินก็ โอ้ยพี่ไม่มีการน้ำร้อน คือมนุษย์เนี่ยนะ มันต้องเจอปัญหาพี่มันถึงจะโต โกโก้เราเจอปัญหาไหม
เจอครับ
เราเจอปัญหานะ
เจอมาเยอะแยะเลยมากมายครับ
เราเจอมาเยอะแยะ แล้วโกโก้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะพี่ ห้าเจ็ดมีบริษัทอย่างที่พี่บอกบริษัทพี่ก็โดนบริษัทเหมือนกัน
ใช่
พอปีหกศูนย์ปุ๊บมันออกปุ๊บมันไม่ซื้อทีนี้ เราก็ต้องหาวิธีแก้ผมก็ได้เริ่มมาทำเป็นแพคเกจจิ้งของตัวเองนะครับใส่กระป๋องลองคั่วดูคิดค้นจนได้วิธีแปรรูปและที่สำคัญคือ ผมบอกหมดนะบอกพี่ไปแล้วก็รู้เอ้า มันแปรรูปง่ายขนาดนี้เลยเหรอก็เหมือนกับหุงข้าวอ่ะ เราดีใจที่คนญี่ปุ่นน่ะ เมื่อก่อนประเทศไทยไม่มีไฟนะพี่ย้อนไปเมื่อรัชกาลที่ห้า ญี่ปุ่นเนี่ยเขานำเสาไฟฟ้ามาให้คนไทยนะคนไทยมีไฟใช้แสงสว่างทั่วพระนครครั้งแรก ในสมัยรัชกาลที่ห้านะพี่ เราก็รักในความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันดีจังเลยพี่รู้ไหมว่าญี่ปุ่นทำยังไง ขายหม้อหุงข้าว
ใช่
ขายกาน้ำร้อน
ใช่
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลม
ใช่ครับ
ฮาตาริอ่า ไซโจเดนกิ
ใช่
ทั่วประเทศเลย ดูเหมือนเขาให้ แต่เราอ่ะไม่มียี่ห้อของเราเอง เราไม่มีซัมซุง คนไทยไม่ยอมพัฒนาสินค้าตัวเอง แล้วเครื่องดื่ม ที่เป็นของไทยจริงๆอ่ะพี่คิดออกไหม ที่เป็นของคนไทยที่แบบคนไทยต้อง คิดให้ฟังนะ น้ำอะไรที่มันเป็นของคนไทยแบบ ประเทศไทยพี่คิดถึงน้ำอะไร
ก็
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก งงไหม แต่ตอนนี้โลกเราเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่
ถ้าอยากจะทำให้ชาติบ้านเมืองดีถ้าผมยังอยู่นะ ผมมั่นใจเลยว่าไอ้ที่ผมสะสะสม กดดันต่อสู้มานี่คือโอกาสของชีวิตผมแล้วนะครับ พีโก้จะเดินทางไปทุกประเทศ แน่นอนนะครับถ้าคนไทยช่วยกันและโกโก้ที่ปลูกแล้วไม่มีที่ขายผมขออาสาแปรรูปโกโก้นะครับลงถุงลงกระป๋องแบบนี้ เนี่ยโลโก้พีโก้ สัญลักษณ์ของความรักนะผมเริ่มธุรกิจด้วยความรักนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจยาวนานมาก หลายคนอาจจะ มองว่ามันไม่มันไม่ทำอะไรเลยเหรอใช่กูไม่ทำอะไรเลยกูทำแต่โกโก้อย่างเดียว <laughs> ทั้งชีวิตทำแต่โกโก้นะครับทำจนลูกคนเล็กผมก็ชื่อน้องโกโก้นะครับมาพร้อมโกโก้แล้ววันนี้เนี่ยผมยังมีพี่ชายที่ เอาด้วยกับผมนะครับนี่สังเกตโลโก้ผมนะนี่นะ พีโก้นี่ <laughs> สัญลักษณ์แห่งความสุขนะครับโลโก้นี้ไปตรงไหน ตรงนั้นเจริญครับ เพราะเราจะเอาเครื่องดื่มสุขภาพไปให้เขากิน ดื่มโกโก้สมองดีดื่มโกโก้บำรุงร่างกายที่สำคัญก็คือ ผมจะช่วย วงการแพทย์วงการสาธารณสุขนี่ ดื่มโกโก้เมื่อไหร่ลดปัญหาคนเป็น ความดัน ดื่มโกโก้เมื่อไหร่ลดปัญหาคนเป็นโรคหัวใจดื่มโกโก้เมื่อไหร่ ลดปัญหาโรค ซี บี ดี อ้วน ผมเนี่ยเป็นตัวอย่างสินค้าที่ชัดมากผมเคยน้ำหนักหนึ่งร้อยห้ากิโลวันนี้เหลือเจ็ดสิบเพราะว่าผมดื่มโกโก้ทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่ดื่มนะครับดื่มโกโก้ติดต่อกันมาสามปี จนน้ำหนักเหลือแค่นี้นะครับคนที่เคยดูผมมาเก่าๆอ้วนร้อยกว่าโลเนี่ยเขาจะรู้ว่าผมโรคเยอะมากแล้วก็ต้องเอาเวลาที่จะต้องใช้ชีวิตเนี่ยไปหาหมอ วันนี้แค่เปลี่ยนอาหารนะ คุณเปลี่ยนอาหารให้เป็นยาแล้ววันนี้ผมเอายาที่ อย่าบอกว่ายามันเป็นอาหารที่อร่อยและเป็นเครื่องดื่มที่กินก็ได้ กินกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ พีโก้เครื่องดื่มของคนไทย ผมพูดประโยคนี้ได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบจากประเทศไทย
ใช่ครับ
โรงงานที่เราทำก็คนไทยจ้างงานก็จ้างงานโดยไทยศูนย์กระจายสินค้าก็คนไทยอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น โอกาสของคนตัวเล็กตัวน้อย อันนี้สำคัญมากเลยตัวเล็กตัวน้อยหมายความว่าวันนี้ถ้าเป็นพวกเจ้าสัวที่เขาทำน้ำขายกันเนี่ย พี่ว่าพี่จะได้นั่งคุยกับเขาไหม
มันได้
ไม่ได้นั่งคุย
ครับ
นะครับวันนี้เป็นการรวมตัวเล็กๆเจ้าสัวเขามีโอกาส คือเขาสามารถไประดมทุนได้ เขาเลยใหญ่ใหญ่รวยรวยคือรวยก็จะรวยไปเรื่อยๆ ส่วนคนจนก็จะจนลงจนลงจนลงเพราะว่า โอกาสที่เราจะรวมตัวแบบเนี้ยผมเนี่ย ที่พี่ไพรัตน์มั่นใจผมเพราะอะไร พี่เห็นผมอยู่ใน YouTube นาน
ใช่ครับ
เออมั่นใจนานว่าเออร่วมทุนแค่เนี้ย มันไม่ยากเว้ย พี่โก้เนี่ยโตมาด้วยที่ผมบอกเนี่ยครับ G ทักเก็คือ ประมาณแปดคนที่ช่วยผมสร้างธุรกิจขึ้นมา เราลองผิดลองถูกครับพี่มีตัวแทนจำหน่ายบางคนคิดว่าร่วมทุนเสร็จไม่เหมือนพี่ไพรัตน์นะ มันเอาของไปตั้งกองไว้แล้วมันอยากรวย บอกว่ามึงลง มึงเอาของกูไปแสนหนึ่งแล้วก็ไปตั้งอยู่ที่บ้าน แล้วไม่ขายพี่ ผมต้องตามไปขายให้ ผมว่าผ่านมาแล้วนั่นคือยุคเก่า
ครับ
ยุคเก่าเราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อคนน่ะชอบรักสบายสบายคำว่าให้เป็น ผู้ขายสินค้าแต่เพียงผู้เดียวในเพชรบุรี ดูพี่ไปรับตัวอย่าง รถกระจายสองคันนี้นะนี่เป็นของพี่ไปรับเองนะครับ
ใช่ครับ
เสื้อกูก็ทำเอง
ครับทำเอง
อันนี้คือช่วยกันนะครับแต่ว่า ช่วยผมผลิตจริงไม่ได้เยอะนะครับประมาณแสนหนึ่งในการร่วมทุนกันผลิตเนี่ยนะ สิ่งที่ผมมอบให้ ผมให้พี่ไพรัตน์ ขายโกโก้พร้อมดื่มเครื่องดื่มสุขภาพของผมเนี่ย แต่เพียงผู้เดียวเมื่อกี้บอกแล้วว่าห้ามติดต่อมาที่ผม และไม่มีใครนะที่จะเป็น dealer ขายสินค้าตัวนี้มีตระกูลเนี้ยตระกูลเดียวนะครับผมตั้งเหมือนกระทิงแดง เนี่ยแต่ว่ามันไปพูดพยาพิงไม่ได้เครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ เข้าใจ
<laughs> นะเข้าใจตรงกันก็ถือว่าเมื่อกี้เป็นตุ๊ดๆไป
ครับ
ตัวเนี้ยเป็นเครื่องดื่มที่ขายได้ตั้งแต่เช้ากินได้ไหมโกโก้
ได้ครับ
เที่ยงกินได้ไหม
ได้
เย็นกินได้ไหม
ได้ตลอด
ก่อนนอนกินได้ไหม
ได้ได้ทุกเวลา
ได้ทุกเวลา
ครับ
เขาเขียนข้างขวดว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดเขายังรวยเป็นหมื่นล้านพี่
ใช่ครับ
ของเราขายกันทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันขายได้ทุกเวลาดังนั้นแล้วเนี่ย ตรุษจีนนี้นะก็เราก็คลิปนี้เราก็ตรงกับตรุษจีนพอดีนะครับหลังตรุษจีนเนี่ยก็รถพีโก้เนี่ยก็จะเดินทางไปทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ว่าก็คอยติดตามแล้วกันว่าผมจะไปจังหวัดไหนก่อนแต่ว่าเพชรบุรีคือจังหวัด นำร่องนะครับเป็นคนเมืองเพชรเราจะได้แข็งแกร่งเหมือนเพชรนะครับเพชร ต้องอยู่ที่เพชรบุรีแล้วโกโก้ ที่เราดื่มกันมันคือความภูมิใจของคนเมืองเพชรบุรีนะครับ
ต้องครับ
สุดท้าย พี่จะฝากอะไรให้กับ คนที่เขาดู อี พี ของเราด้วย
ครับ ผม
เกี่ยวกับโกโก้
ผมฝากอันอันดับแรกผมฝาก งานที่จะถึงในเดือนหน้า งานพระนครคีรี
โอ้เจอกัน
สิบสองถึงยี่สิบสาม
ครับ สิบสองถึงยี่สิบสามมีนาเดือนหน้านะ
ครับ ครับ
พบกันเราอยู่ผมอยู่กับกระทรวงพาณิชย์นะครับเราเราได้บูธของกระทรวงพาณิชย์นะ ก็จะเนี่ยเจอผมกับ ซี อี โอ ไพรัตน์นะครับพี่ไพรัตน์นะครับไปพบตัวผมจะมาอยู่ในงานทั้งสิบวันเลย
ครับเจอกัน
นะครับอยู่กับพี่ไพรัตน์นะครับแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าแกรนด์โอเพนนิ่งธุรกิจที่ใหญ่มากนะครับเราใช้งานเปิดตัวที่เพชรบุรีนะครับ
แล้วก็ผมขอขอบคุณอาจารย์ป๊อปอีก
ครับ ครับ
ครั้งหนึ่ง
ครับผม
ที่ว่าได้ร่วมมือกันได้รู้จักกัน
ครับ
เหมือนเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ
ทำธุรกิจร่วมกัน
ครับ
ครับ
กฎของความเหมือนครับ นกเลือกฟ้าที่จะบินปลาเลือกน้ำที่จะอยู่ พี่ เลือกผมแล้วผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับรับ อาจารย์ป๊อบเป็นน้องชายด้วยนะครับผม
ได้ครับ
อี พี นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ไพรัตน์นะครับ ไม่บังเอิญหรอกครับ เรามีวันนี้เพราะว่าเรากล้าที่จะฝ่าฟัน เรามีวันนี้เพราะเราเลือกที่จะฟังสิ่งดีๆนะครับคิดดีพูดดีทำดีนี่คือสิ่งสำคัญที่คนไทยต้องมีนะครับที่เราไม่ได้ชีวิตดีๆเพราะเราไม่กล้าคิดดีผมอยากให้คนไทยคิดดีแล้วก็ส่งเสริมธุรกิจไทยนะครับ พร้อมใจกันดื่มโกโก้พีโก้ทั่วไทยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับเจอกันทุกร้านค้าทั่วไทยนะครับ